สวัสดีครับ วัยรุ่น Roblox วันนี้ขอนำเสนอ map นี้ อัปเดตใหม่ ครับผมเป็นวันฮาโลวีนมั้งนะ เกียรฮาโลวีนเนี่ย ซึ่งเราจะเล่น map นี้กัน คลิปที่แล้วเราเล่น map ไหนนะ map แบบอันนี้ ซึ่ง มันไม่น่ากลัวเท่าไหร่ นี่แบบนี้เลย ร้อนกว่าเยอะ ทำไมอ่ะ มีหัวร้อนกันด้วย ซึ่ง ก็ไปเลยกัน ตัดเข้ามาใน map เลย let's go โอเค ตัดเข้ามาในเกมตัดเข้ามาใน map นะครับ คือ ผม เอาซื้อคาตานะมาคาตานะเนี่ย 1,000 บาท โคตรแพง อันนี้คนละ 1,500 อันนี้ 2,000 โอ้นี่สักอันนี้1,300 3,800เราต้องไปอ้อมทางไหนก็ได้ ไอ้ด่านแมงมุมเนี่ยโคตรจะแสบมันใหญ่ เราระวังแมงมุมด้วยว่าแมงมุมอ่ะมันจะ ปิดให้ยิ้มยิ้ม แล้วผมไปด้วย คาตานะ ไอ้ขี้เต่า โอเค ซึ่งผมจะเป็น part นี้เราจะเป็นคนดี part ต่อไปก็จะเป็น ตัวเลย ซึ่งขวด thank you เรานี่ thank you นี่สิครับรออะไร ครับ เฮ้ย รอดได้ไงอ่ะ วายสมหน้า ไปก่อนเลย ใครต้องหัวโต เก็บเหรียญกัน ฝ่ายนี้ เดี๋ยวนะ ยาย อ้าว โอ้เวียดนาม ซึ่งต่อไปเลยก็คือผมจะแต่งแบบนี้ตึงๆไปเลย ใช้ได้ ระวังเจ้าไอ้แมงมุมเด็ดขาดนะ เฮ้ย โอ้โหเราเหลือโดนไปดิ มัน จะโดน ดิ อีก็ชาเล่นปะ อะไรเนี่ย ยิงโอ้ เมื่อ เฮ้ยมันหนีว่ะ อย่าเข้าไป ไม่เอา เข้าไป ตั้งใจอยู่ วัดอีเป็นไง ตาย ดู อย่าคอน เอาผ้ามาแอนิเมชั่นมาจากไหนวะ เล่น ผ้าแอนิเมชั่นมาจากไหนวะ การเคลื่อนไหว ของมนุษย์ ไม้กระบอง ขาด บูท หมอก เนี่ยเอาตัว แปลง ซึ่งเราไม่มี ค้างไว้ มันไม่มีอะไรเลย มีแก้ว อัพเลือด อันนี้เกือบ โอ้โหแล้วก็ต่อตัว มาดิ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  โอ้เจ็บไป แล้วเราจะคิดบอกอะไร ซึ่งเอาจะแกงออกเราจะผ่านด่านนี้เลย ไม่เอา เฮ้ยจริงๆบริครัวคาตามี ว้าว ฮาลาวีไม่มีอะไรเลย แต่มันก็เลยสนุกนะหา ตรงนี้มีอู้ ไปด้วย ทันพอดี ยอด พวกทำลาย มันจะมีน้ำเลยนะ มีด ครับผม โอเคต่อ เฮ้ยกระโดด ปาตนะ วาย ตาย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 โอ้ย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  โดนหลายรอบแล้วนะ เฮ้ย ง่วงมาจากไหน เราเล่นได้ รอไอร้อนฉันจะไปเก็บเหรียญจะเก็บเหรียญได้ไหม เฮ้ย เอ้า กระโดดข้ามมันจบเฮ้ยโอ้ย เอา อาจจะได้ปะ ว้าย จ้า จุกุ โอ้โห จะไปเอาอันนี้ เอาดิ ทำไมเอาไม่ได้อะ ได้ละ โอ ยทำไมล่ะ มันขึ้นไม่ได้ ขึ้นหน่อย เย้ อะไรวะเนี่ย อะไร สุกินนะ จะโลไปนะผมนะผมนะผมนะโมชาแน่ โอ้มาแล้วจ้า เฮ้ยมองไม่เห็นจริงอะ ก็นะผมนะผมนะผมนะโมชาแน่ โอ้โหมันเอาค้อนมา ได้ เอออย่าเพิ่งทำ อย่า ต้องช้อน ต้องช้อน Just don't get man ผมนะผมนะผมนะผมช้อนแน่ ไว้ มาโลดไปนะผมนะผมนะผม หมอเลย มาโลดได้นะผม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 ช้อนแน่ เก็บสีครับรออะไร โดมิกสมอสไล โดมิกสมอสไล ไม่มีอะไรเลยอะ นอกจากเป็นน้ำแข็งเนี่ยใครติด ก็ บดื้อ เรียบร้อย เป็นไงโอ้โห มียาการเทพ ไม่ช่วย เพราะมันจะไม่ทัน เพราะมันจะมาแล้ว อย่า ไป ไป ไอยูสปีด แบบดิจิตอล แบบดิจิตอล อย่า สวัสดีจ้า อ้าว ไว้ โอ้โห บ๊ายบาย โอ้นั่นน่ะ โอ้นั่นน่ะ เฮ้ย ไม่เห็นอะไรเลย โอ้ดี บายอีสิบลองตองเอ้ย บายบายก็ไปหลอดเหมือนกันนะ อ้าว พวกเราเหลือกี่คนหนึ่งสอง สี่ โอ้ย เกตอะไร ตกแน่ เป่าให้ มันหลักจังวะ มาดิ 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 ชิง ไว้ มาดิไม่ได้ชิงกันอ่ะ ไหนจะดูดยา ไม่ซามูไร ซามูไรผม โอ้ย ไปตายตรงไหน อ๋อ โอ้โหไปมะกรูดมาแล้วจ้า ฮะ จงเชิญ เงสุกเจนะ เดี๋ยวมารัวไปนะ ไปทำไมวะ เราก็สัญญากับเราเลย อะไรวะ โคตรงง อ้อมหลังดีกว่า อีกุย เหนียวอ่ะ โอ้ฉัน โอ้โห งั้น จบไปแค่นี้แล้วกันครับผม สำหรับ part นี้ ขอจบไปแค่นี้นะครับสำหรับ part นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ